We rowdy, shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys.
โอเคครับ ก็พบกับผมนะครับตูนเกมเมอร์นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเกม เก้าหยินออนไลน์ครับ เป็นเกมมือถือ ก็คือว่าเป็นเกมเก้าหยินนะครับ เพราะว่ามันเอามาลงในมือถือแล้วนะครับ ก็ทุกอย่างก็คล้ายๆในคอมนะครับ ก็ระบบก็มีพวกอีเวนต์นะครับ มันจะมีให้ทำอยู่ครับ อ่า ระบบเติมเงินผมก็เคยสอนไปแล้วนะครับ ถ้าเติมเงินครั้งแรกคือเติมเท่าไหร่ก็ได้ คือเราจะได้ไอ้พวกนี้ด้วยนะครับ โอเค ก็มาดูวิธี อ่า ข้อมูลตัวละครก็จะเป็นแบบนี้ อ่า แล้วก็จะมีค่าสถิติบอกเลยว่า เอช พี เท่าไหร่อะไรอย่างนี้ โจมตีเท่าไหร่ ก็คือเกมนี้เราสามารถเปลี่ยนชื่อตัวละครได้ด้วยนะครับ ก็คือว่าเราจะกดไปตรงนี้ อ่า เดี๋ยวนะ รอแป๊บ หาไม่เจอ เออ นี่กดที่ตั้งค่า แล้วทีนี้มันจะมีบอกว่า อ่า ไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ตรงข้างๆออกจากระบบในด้านซ้ายจะมีรูปคล้ายๆปากกาอยู่ให้กดเข้าไป อ่า ทีนี้ก็เปลี่ยนชื่อตามใจชอบเลย แต่ว่าเสีย สองร้อยทองในการเปลี่ยน แล้วเทศกาลงานคืออะไร อ่า งานเทศกาลงานวัด อ่า กดเข้าไปปุ๊บ ก็จะเป็นพวก ลัคกี้ดอ นั่นเอง กดเข้าไป อ่า ฟรี อ่า เราก็จะได้แบบนี้มา แล้วคือมันเหมือนในคอมก็คือว่าเราสามารถไปสอดแนมชิงคัมภีร์สำนักอื่นได้ เราจะได้วิชาตามสำนักอื่นมาใช้ ก็คือว่า อ่า อันนี้ผมสักสำนักเงาใบใช่ไหม อ่า อันนี้เคสวิชา อ่า ก็จะไปแบบพวกเรียนแบบอย่างวิชาอื่นมาจากสำนักอื่นๆ อ่า อย่างเงี้ย อันนี้สำนัก วัดเส้าหลิน อันนี้ ส่วนในพวกนี้ผมก็ จำไม่ได้ อันนี้องครักษ์หลวง อ่า อันนี้ก็ ไม่นั่นเหมือนกัน เพราะว่าผมยังไม่เคยเล่นตัวอื่น อันนี้ก็ วิชากำลังภายในนะครับ ก็สามารถไปเอามาได้เหมือนกันจากสำนักต่างๆ ก็จะมีง้อไบแล้วก็ทุกสำนักนะครับที่มี แล้วก็วิชาตัวเบานะครับ ก็เริ่มแรกมา ทำสัก quest สอง quest ทีนี้มันจะมีให้สอนการใช้วิชาตัวเบานะครับ แบบนี้เลย เห็นไหม แบบนี้อ่ะ จะทำให้ดู แบบนี้นี่คือสไลด์ อ่ะ สไลด์ แล้วส่วนกระโดดนี้ปุ๊บ ก็จะเป็นนี้ อ่ะ อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ อ่า แล้วปิดตรงนี้ไปก่อน เห็นไหม อัตโนมัตินี่คืออะไร อัตโนมัตินี่คือแบบสู้กับ พวก quest นี่อัตโนมัตินะครับ เราสามารถเดิน quest ได้อัตโนมัติเลย เรามาดูท่าของ skill นี้กันก่อนอ่ะ กราฟิกก็ใช้ได้นะครับ สุดยอดเลย เราสามารถโปรดเมิด เอ้ย โหมดดี <laughs> โหมด เอ พี เค ได้นะครับ ก็กดตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวกดผิด เดี๋ยว นี่กดคำว่าสันติ อ่ะ สันติตรงด้านนี้นะครับ เห็นว่าสีฟ้ากดเข้าไป อ่ะ แล้วทีนี้คือ มันจะมีตรงนี้นะครับ ให้กดก็คือเราต้องกดไป เพราะว่าไม่งั้นคนอื่นจะมาโจมตีเราได้ ตอนนี้ อ่ะ เราอยู่โหมดสันติอยู่ใช่ไหม ถ้าเราเปิดโหมด พี เค ปุ๊บ เราจะเห็นพวกนี้ อ่ะ ก็คือเราสามารถไปฟันพวกนี้ได้ อ่ะ แล้วเขาก็จะมาฟันเราได้เหมือนกัน เห็นนะ แล้วถ้าเราหมดโปรดเมิด โหมดสันติปุ๊บ เราจะแบบนี้ อ่ะ คนอื่นก็จะไม่สามารถโจมตีเราได้นั่นเอง แล้วที่เห็นว่าไอ้ข้างบนเนี่ยสีดำๆเนี่ยคืออะไร นั่นก็คือว่าก็คือฉายาของเรานั่นเอง แล้วฉายาของเราจะอยู่ตรงนี้ อ่ะฐานะจะเป็นแบบนี้ อ่ะจะเป็นแบบนี้ โอเค ก็คือว่าถ้าจบบทที่สี่ปุ๊บ ถ้าผมจบบทที่สี่ผมจะได้อันนี้ อ่ะจอมยุทธมากพักสวรรค์ อ่าผมจะได้อันนี้ อ่า อันนี้ผมอยู่ อันนี้อยู่ บทที่สามก็ผู้ฝักใฝ่กระบี่ ก็จะมีอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ก็กำลังภายในก็จะเป็นแบบนี้ อ่า พวกเก็บเวล รวยล้นฟ้าก็พวกที่เติม เติมซื้อวีนะ ฉายาจำกัดเวลาผมก็ อันนี้ก็ต้องเวลสูงๆก่อนนะสำนักก็รับของนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับท้าคู่แข่งนะครับ ทำสงครามกับสำ- สำนักอื่น แล้วของรางวัลก็จะได้ตามนี้ นี่เลยก็ต้องถ้าทำสงครามก็ได้ ก็ได้ตอนสองทุ่ม สองทุ่มสามสิบนะครับ ของทุกวัน กิลก็ผมก็สร้างเองนะครับ ชื่อกิลว่า Devil อ่าโอเค ก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ ก็คือว่าบริจาคนะ บริจาคค่าชื่อเสียงว่าจะเอาเท่าไหร่ อ่ะ ทีนี้เราก็จะได้รับของรางวัลตอบแทนด้วย อันนี้ก็ต้องบูชานะครับ มันจะมีให้กดทุกวัน แบบนี้ก็สงครามกิล ใครอยากเข้ากิลผมก็เข้ามาได้นะครับ สมบัตินี่คืออะไร อ่ะ สมบัติตรงนี้นะครับ กดเข้าไป ก็จะเป็นแบบเกี่ยวกับใส่สมบัติให้กับพวกชุดของเรา พวกอัปเกรดตัวละครเนี่ยครับ ก็อัพเลเวลนะครับ ว่าป้องกันเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย ยิ่งเลเวลสูงมาก ยิ่งมีพลังโจมตีเยอะขึ้นนะครับ จุดชีพจร อ่า ก็แน่นอนครับ เหมือนในคอมครับ ก็จะจุดให้จุดนะครับ แต่ว่าเราต้องเสียเงินด้วย อ่า มีให้จุดแบบ แบบเร็วคือจุดแบบทีเดียวคือเต็ม แล้วก็จุดแบบทีละนิดทีละนิดก็คือการฝึกฝน เหมือนกันครับ ก็ตรงนี้ก็จะปลดล็อกไปเรื่อยๆตามเลเวล เพลงประกอบฉากก็จะเป็นไปตามสำนักนะครับ แล้วก็ตามเมืองด้วย แล้วก็เสิร์ฟนี่ก็คือพวกอัปเกรดอาวุธของเราให้แรงขึ้นนะครับ ให้แข็งขึ้น แต่ว่าเราต้องมีเงินพอเหมือนกัน แล้วก็ชิ้นส่วนให้พอ ถ้าไม่มีก็จบเลย ตรงนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวนะ ตรงนี้ก็จะเป็นระดับปรับมุมกล้องนะครับ มุมกล้อง อ่ะ สิบห้าจะเป็นแบบนี้ อ่ะ แนวมุมสูง แล้วส่วนประมาณนี้ อ่ะ สุดเลยก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหม แต่ผมไม่ค่อยถนัดนะ อันนี้เสร็จ มันเสร็จให้เองนะครับ วันอันที่สิบเอ็ด เหมือนในคอมเลย แล้วส่วนอัน อันนี้ก็ยังไม่เปิดนะ ต้องเวลยี่สิบแปด ต่อสู้กับผู้เล่น อ่า คือต่อสู้กับผู้เล่นนะครับ ประลองกัน อ่า แต่ถ้าใครสุ่มได้ประลองคนไหนก็ถ้าเวลสูงก็สวยไป แล้วส่วนรายวันก็สามารถเราไปรับของได้นะ เราก็ทำตามพวกนี้เลย พวก quest พวกอะไรอย่างนี้ เดิน quest อ่ะ แล้วส่วนของในนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อืม เปิดกล่องกัน อ่ะ เห็นไหม โอเค เปิดไป ก็หีบเมื่อกี้นะครับ ก็คือถ้าจะเปิดกล่องคือเราต้องใช้กุญแจพวกนี้ด้วยนะครับ เนี่ย กุญแจพวกนี้ ก็อันนี้จะมีให้สะสมนะครับ ถ้าสะสมครบเราก็จะได้ของพวกนี้ แล้วก็ชิ้นส่วนพวกนี้ก็เราเอาไปทำอะไร เอาไปใส่ เอาไปใส่เกี่ยวกับพวกชุดนะครับ อัปเกรดชุด แล้วก็ไอ้พวกนี้ก็จะเป็นแบบวิชากำลังภายในนะครับ ถ้าเก็บสะสมครบ ครบ ห้าสิบ เมื่อไหร่เราก็จะได้ บางทีก็ อ่ะ อย่างอันนี้ อ่ะ ชิ้นส่วนคัมภีร์บี หัวซานก็ครบ ยี่สิบ อ่ะ เราก็จะได้ฝึกวิชานะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน ดาบคัมภีร์ คัมภีร์ในมรณะ อ่ะ ก็จะแบบนี้ โอเค อันนี้คัมภีร์ไทเก็ต ผมก็ไม่รู้กันว่ามันเป็นวิชาอะไร แต่มันมีบอกอยู่นะ ร้านค้า อ่า ร้านค้าก็เมื่อกี้นะ โอเค ก็ไม่มีอะไรมาก ก็คือว่า อ่า ตรงนี้ผมแต้มกองนี้มันอยู่ร้อยหนึ่งใช่ไหม ถ้าสมมติว่ามันครบสองร้อย สองร้อยเมื่อไหร่ปุ๊บ เราก็ผมก็จะได้ตัวนี้มา แต่ตรงนี้คือต้องเติมตามที่มันกำหนดนะครับ เราถึงจะได้ของ ก็ถือว่าคุ้มนะ อันนี้ก็จะเป็นจัดอันดับนะครับ อ่า เรากลับไปดูหน้าตัวละครนะครับว่ามีสำนักอะไรกันบ้าง อ่ะ กลับไปที่ตัวละคร อ่า ที่ผมเล่นก็จะเป็นสำนักเงาใบนะครับ ตัวหลักของผม แล้วตัวนี้ก็ตัวเล่นเล่นเฉยๆนะครับ ตัวเซาหลิน อ่ะ เรามาดูกันว่ามีสำนักอะไรบ้าง
I seek justice with the edge of my sword.
อันนี้สำนักบูตึงนะครับ ก็ อ่ะ ก็จะแบบนี้ อ่า เราสามารถกดเลือกตัวผู้หญิงได้ อ่ะ แบบนี้
Reigns supreme.
เราก็สามารถเลือก จะเป็นเด็กก็ได้ อ่ะ แบบนี้
No one can defeat me.
อ่า อันนี้ก็เหมือนกัน นี่ผู้ชาย อ่า ผู้หญิงก็แบบนี้อ่า
Seek strength in balance. It's the Wudang way.
I seek justice with the edge of my sword.
แล้วส่วนองครักษ์หลวงก็จะเป็นแบบนี้ อ่า
For the honor of the Royal Guards.
อันนี้ก็ตัวผู้หญิง
The Royal Guards will rule Jianghu.
นะ
For the honor of the Royal Guards.
เด็กก็เป็นได้นะ โอเค แล้วก็สำนักเงาใบที่ผมเล่นก็มีอยู่แค่ สองตัวเอง
Righteousness is at our side.
อันนี้คือตัวเด็ก อ่า แต่ที่ผมเล่นคือผมเล่นตัวนี้
Live with honor and die with no regrets.
อืม แล้วก็ต่อไปสำนักถังเหม่ย อ่า
The flying daggers of the Tangmen know no mercy.
My viper sting shall vanquish all evil.
ก็ วิชาที่ผมเมื่อกี้ที่ผมบอกไปก็สามารถไปเรียนวิชาจากสำนักอื่นได้ก็สำนักพวกนี้นะครับที่มี แล้วก็ไปเรียนวิชาจากสำนักพวกนี้มาใช้เองได้ โดยที่เราแบบ
My daggers will cut you down to size.
ไม่ต้องไปเปลี่ยนตัวละครเล่นนะครับ
The flying daggers of the Tangmen know no mercy.
มันก็เหมือนกันในคอมนะครับ โอเค เรากลับไปตัวหลังของผม อ่า โอเค ชุดพวกนี้ผมก็ที่ผมใส่อยู่เป็นชุดเทศกาลคริสต์มาสนะครับ ผมไปซื้อมาก็ ไม่เติมเงินนะ ผมแค่ ทำทำ quest ไป quest ไปเรื่อยๆ ผมก็ไปรับ ได้รับทองได้รับทองไปเรื่อย ผมก็ไปซื้อมา อ่าไอชุดพวกนี้ก็จะเป็นชุดพวกนี้นะครับนะแบบอย่างเงี้ยใช้เก้าร้อยแปดสิบ แต่นี่คือใช้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ทองซื้อเอา เป็นเทศกาล ส่วน ดาบก็ แน่นอนครับว่าถ้าซื้อมาได้นั้นก็ต้องหนึ่งเลยต้องมีเคล็ดลับวิชาของสำนักต่างๆ ถ้าคุณไม่มีทัก ทักษะแบบ สำนักต่างๆ วิชาสำนักต่างๆ คุณก็ซื้อมาก็เท่านั้นก็ใช้ไม่ได้ อย่างทองนี้ก็สำนักเส้าหลิน อ่ะ ถ้าคุณซื้อมากับใช้ตัวนี้ อ่ะ จากสำนักของที่ที่คุณใช้ก็ไม่ได้ อ่ะ อันนี้แน่นอนสำนักเงาไบต์ ก็จะมีแตกต่างกันไปนะครับ อืม แล้วชุดพวกนี้อ่ะ เป็นชุดสำนักเงาไบต์อยู่แล้ว อ่ะ แล้วส่วนนี้ก็ ลูกศิษย์ อ่ะ เงาไบต์ อ่ะ แล้วส่วนนี้ก็จะปลดล็อกตามเลเวลนะครับ เลเวลสามสิบจะได้อันนี้ อ่ะ แบบนี้ ห้าสิบ หกสิบ อ่ะ เติมไป อ่ะ เมื่อกี้ที่ผมบอกว่าเติมไปได้ผ้าคลุมก็จะได้อันนี้ เห็นไหมครับ ผ้าคลุมสีนี้ แต่ถ้าเราเติมไปเรื่อยอีกเราก็จะได้แบบนี้มา อ่ะ มันก็จะแบบนี้อีก อืม แล้วก็แบบนี้ ก็คือยิ่ง ยิ่งเติมมันก็ยิ่งเทพนะครับ แบบนี้ อ่ะ อันนี้ก็สุดท้ายแล้วก็เป็นแบบนี้เลย แล้ว สังเคราะห์นี่คือผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะ ผมก็ยังไม่เคยทำ โอเค ก็คือว่าถ้าสมมติว่าเราอยากได้ชิ้นส่วนแบบนี้ใช่ไหม เราก็ต้องไปตรงที่ว่าได้ อ่า กดเข้าไปในตรงนี้กระเป๋าเรา อ่ะ แล้วทีนี้ก็สมมติว่าเราอยากได้ไอเทมไหน แบบ เนี้ย อ่ะ ผมอยากเรียนวิชานี้ใช่ไหม อ่ะ ผมก็ต้องไปอย่างนี้ กดได้รับ แต่นี่คือ อาจจะมีคำว่าซื้อ ทีนี้มันก็จะมีไปให้ซื้อเอง ไปร้านค้าซื้อ แต่คือ ถ้าคุณอยากได้วิชาไหนคุณก็ไปซื้อวิชานั้น อันนี้ผมสิบใช่ไหม ผมก็จะไปที่ลาดตระเวน อ่ะ มีภารกิจสอดแนม ได้ภารกิจลาดตระเวน บุกสำนัก อ่ะ ผมจะไปที่ลาดตระเวน เสียงประกอบฉากก็จะเปลี่ยนไปตามเสียง เสียงสำนักนะครับ อันนี้ก็ผมอยู่ในสำนักเงาไบต์ อ่ะ ตรงที่นี่ก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับเงาไบต์ นี่ดู ดูจากไหนว่าเป็นสำนักเงาไบต์ตรงกับแผนที่ตรงนี้ครับ นี่ครับสำนักเงาไบต์ อ่ะ
This is M A territory. Trespassers will be dealt with harshly.
นะ ผมนี้จะไปสอดแนมวัดเส้าหลินนะครับ อ่า ดู ดูกันว่าจะเป็นแบบไหน ตัวจะเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ เสียงเพลงประกอบก็จะเปลี่ยนไป โอเค เราไปสืบทางนั้นเลย มึนมึนเดี๋ยวเดี๋ยวมันขยับไม่ได้ มือถือสตันอยู่ โอเค อย่างนี้มานะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปเจอพวกแบบในแมปนี้เป็นกลมๆสีแดง คือเราต้องหนีนะ โอเค โอเค ถ้าเราอยากได้เยอะเราก็ต้องกดอันนี้ครับ เติมเสียงด้านหลัง ถ้าอยากได้ทีละชิ้นก็ต้องใช้เป็นลูกมือนะครับ นักกระบี่ยอดเยี่ยม แบบนี้อ่ะ เสร็จแล้ว ไอ้พวกที่แบบยืนบนแท่นนี่คืออะไร อ่ะ คือที่หนึ่งของ ที่หนึ่งของ ตำสำนักวัดเส้าหลินนะครับ ก็จะมีบอกเลย โอเค กดเสร็จสิ้น
This is M A territory.
โอเค
Trespassers will be dealt with harshly.
เห็นไหมครับ เราก็จะได้ ได้มา อันนี้ก็สามารถปีนไต่ได้อะไรได้เหมือนกันนะครับ ก็คืออันนี้เขตปลอดภัยนี่คืออะไร เขตปลอดภัยนี่คือ เราอยู่ในเขตปลอดภัยคนอื่นจะไม่สามารถโจมตีเราได้เหมือนกัน ก็คือว่าแบบสมมติเราถูกโจมตีอยู่อย่างนี้ อ่า เราเข้ามาในพื้นที่ปลอดภัย คนอื่นก็ไม่สามารถโจมตีเราได้ ฝึกฝน อ่า กดไป โอเค ไอ้ตรงพลังกายนี่คืออะไร พลังกายนี่คือแบบ ก็คือเป็น energy ของเราอะ แล้วส่วนมุมขวาก็จะมีนาฬิกาบอกว่ากี่โมงแล้ว แล้วก็แบตเตอรี่บอกว่ากี่เปอร์เซ็นต์ โอเค เราจะจะกลับเจียงหนานกัน อ่า ผมอยู่ที่เมือง ซูโจว อ่า ไป ผมชอบเมืองนี้นะ เห็นไหมจุดปลอดภัย อ่า เป็นแบบนี้ คือเราสามารถปีนป่ายอะไรได้เหมือนกัน นี่เลย เนี่ยปีนป่ายแบบนี้ได้อะดูนะ
Our special brew is called Daughter's Wine, which takes thirty years to make. Care for a sample?
แล้วก็ยัง อะไรเนี่ย อื้อหือ ก็เกมนี้มันก็เหมือนกับ 9Yin ในคอมนะครับ ว่าถ้าสมมติว่าเราออฟไปเนี่ยตัวเราจะเป็น เอ็น พี ซี อยู่ในเกม แล้วที่เมื่อกี้ผมไปลาดตระเวนนั่นก็คือว่าเป็นผู้เล่น อ่า ผู้เล่นที่ออฟไลน์ไปแล้ว ก็คือว่าแล้วถ้าเราออฟไลน์ไปแล้วตัวเราจะอยู่ในเกมแต่เป็น เอ็น พี ซี อยู่ในเกมเท่านั้นเอง ชุดอันนี้ใครที่เล่นวัดเส้าหลินใน 9Yin ในคอมก็น่าจะรู้ดีนะครับว่าเป็นชุดของอะไร พลังไม่พอ ตรงนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือว่าพลังการกระโดดเนี่ย คือมันจะมีแบบลดด้วย ถ้าใช้มากก็ยิ่งลดมาก ก็ทุกๆสองทุ่ม อ่า มันจะมีกิจกรรมให้ทำกิจกรรมอะไรอะ ลาดตระเวนเกี่ยวกับพวกผู้เล่นออฟไลน์ทั้งหมด อ่า เมื่อคืนนี้เป็นกระจุกเลย และส่วนตรงนี้ก็เป็นโหมดการผจญภัยนะครับ ไปตี้ได้ อ่า เข้าตีกับพวกเพื่อนได้ ไอ้ข้างบนนี้พวกก็ฉายานะครับ วิ่งอ่ะ วิ่งกดอะไรก็วิ่งกดค้าง อืม แล้วเห็นในชื่อสีแดงนี้ไหมครับ ชื่อสีแดงนี่คือ V นะครับ เป็นต้องเป็น V ถึงจะสามารถชื่อสีแดงนั้นได้ แล้วพวกนี้ก็ที่หนึ่งของเซิร์ฟ โอเคครับ ผมก็ต้องขอลาเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืม ถ้า <coughs> ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายไปละ